สุขใจเข้าครัววันนี้เราก็จะมาทำ soft คุกกี้ต้อนรับวันวาเลนไทน์กันนะคะ เราจะทำทั้งหมด สอง รสชาติด้วยกัน ก็จะมีช็อกโกแลตชิพกับ red velvet คุกกี้สื่อรัก ไปเริ่มทำกันเลย ใส่เนยสดลงไปเลย เราจะตีเนย น้ำตาล แล้วก็ไข่เข้าด้วยกันค่ะ ตีให้เนยเขาอ่อนตัวลงดูขาวขึ้นแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปทีละส่วนนะคะ ดูว่าน้ำตาลเข้ากันแล้ว ใส่ส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลย ต่อไปเราก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเรื่อยๆนะคะ พอเราใส่น้ำตาลทรายแดงหมดแล้ว ตีไปจนกว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมข้นๆนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีค่ะ น้ำตาลทรายแดงก็จะทำให้คุกกี้ของเรานุ่มหนึบหนับ ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไก่ เราจะค่อยๆใส่ลงไปทีละฟองนะคะ ถ้าเราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยมันจะตีเข้ากันยากนะ ต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลา แต่เราจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปในไข่แบบนี้นะ ไม่ได้เป็นทริคพิเศษอะไรแต่อย่างใดนะคะ เทลงไปเลย เราจะตีต่อไปจนเขาเข้ากันนะคะ อ่า อันนี้คือได้ที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งเจ้าตัวนี้ออกเป็นสองส่วนกันนะคะ ตอนนี้เราก็แบ่งออกเป็นสองส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราจะมาเริ่มทำกันที่ช็อกโกแลตชิพกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะมาร่อนของแห้งใส่ลงไป ก็จะมีแป้งแล้วก็ผงฟู ร่อนรวมกันได้เลยนะคะ ร่อนลงไปเลย แล้วเราก็มาตะล่อมแป้งให้เข้ากันนะ เริ่มเมื่อยละ ไม่ไหวใช้เครื่องตีดีกว่า เข้ากันดีแล้วจ้า เราก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความเยิ้มๆหนึบหนับหนึบหนับ เราแอบเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะ เอาไว้โปะหน้าตอนอบค่ะ แล้วเราก็มาตะล่อมให้เข้ากัน แน่นๆ จุกๆกันไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งไปแช่ตู้เย็น เราจะพักแป้งไว้อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงนะคะ เรามาต่อกันที่ตัว red velvet กันเลยค่ะ เหมือนเดิม ใส่แป้ง ผงโกโก้ ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดา จากนั้นก็ร่อนลงไปเลย แล้วเราก็ใส่สีแดงลงไป อันนี้เราจะใช้เป็นแบบผงนะคะ เราก็จะตีให้เข้ากับแป้ง สีออกแล้ว พอแป้งเข้ากันแล้ว เราก็จะทำเหมือนเดิม นำแป้งไปพักไว้ในตู้เย็น สี่ ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของ Red Velvet เราก็จะมาทำครีมชีสต่อนะคะ ใส่ครีมชีสลงไปเลย แล้วทำไมเละแบบนั้น เราก็ตีให้ตัวครีมชีสอ่อนตัวลงนะคะ แล้วใส่น้ำตาล ใส่กลิ่นวานิลาลงไป ตีต่อไปจนเขาเข้ากัน เสร็จแล้วเราจะมาตักตัวครีมชีสเป็นก้อนๆ แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซไว้รอให้แข็ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นใส่ตัว Red Velvet กันค่ะ แป้งที่เราทำการแช่ไว้ก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการตักใส่ลงบนถาดกันค่ะ ตักหยอดตามขนาดที่เราต้องการเลยนะ แล้วเราจะตกแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบกันเลย อบไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่าง เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของคุกกี้แต่ละคนด้วยนะ เสร็จแล้วก็พักให้เย็นประมาณ ห้า นาทีค่ะ ไปทำ Red Velvet กันต่อดีกว่า ตักแป้งขึ้นมา แล้วนำไส้ครีมชีสใส่เข้าไป แล้วห่อให้มิดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราห่อไม่มิดเนี่ย พอเวลาเราไปอบไส้มันจะเยิ้มออกมานะ แล้วก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ อุณหภูมิเหมือนเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่าง เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ น่ากินไหม